ขนุนโรคไตระยะ หนึ่งถึงห้า แล้วก็มีเบาหวานร่วมด้วย สามารถที่จะทานได้ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของขนุนว่าโรคไตระยะ หนึ่งถึงห้า แล้วก็มีเบาหวานร่วมด้วย สามารถที่จะทานได้ไหม ขนุนนะคะจัดว่าเป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงมาก แล้วก็น้ำตาลสูงด้วย เพราะว่าค่อนข้างที่จะหวานนะคะ เมื่อมันสุกสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราค่ะ ควบคุมได้ยากแล้วก็พุ่งสูงได้ง่าย และถ้าคนที่เป็นโรคไตด้วยแล้วค่ะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยจะดีกว่า เพราะว่าในตัวขนุนนะคะ เป็นแหล่งอาหารที่โพแทสเซียมสูง ซึ่งในขนุน หนึ่งร้อย กรัมอะค่ะ ให้โพแทสเซียมสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ แถมในตัวขนุนยังมีโปรตีนแฝงด้วย ก็คือ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยค่ะ จะมีโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กรัม เทียบเท่ากับข้าวขาวเกือบหนึ่งทัพพีเลย ซึ่งหากเราโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลทำให้การเต้นของหัวใจผิดจังหวะ หรือหัวใจล้มเหลวได้ ถ้าคนที่เป็นไตระยะ หนึ่งถึงสอง นะคะ ก็ยังพอทานได้นะคะ เล็กน้อย หนึ่งถึงสอง ชิ้น แต่ถ้าคนที่เป็นไตระยะ สาม สี่ ห้า ไปแล้ว แล้วก็ยิ่งมีเบาหวานร่วมด้วยก็คือไม่แนะนำให้ทานจะดีกว่าค่ะ หรือถ้า สาม บี สี่ ห้า ก็จริง โพแทสเซียมต่ำ คุมน้ำตาลได้ดีนะคะ ถ้าอยากจะทานจริงๆ ก็ทานได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น แต่ก็ไม่ทานบ่อย แล้วก็ไม่ทานทุกวันนะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมในเลือดต่ำก็จริง แต่ถ้าทานของที่โพแทสเซียมสูงเข้าไป โพแทสเซียมก็อาจจะสูงได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ